เหตุน้ำท่วมแม่สายนะคะ ก็ทั้งสองฝั่งก็คือทางฝั่งท่าขี้เหล็ก แล้วก็ทางฝั่งแม่สายของไทยนะคะ กับเมียนมาก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยนะ ฝั่งท่าขี้เหล็กนะคะทั้งตลาดท่าล้อนี่ค่ะ ร้านดิวตี้ฟรีซึ่งเป็นธุรกิจของคนไทยที่อยู่ในท่าขี้เหล็กนะคะ ก็พังเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยเพราะว่าน้ำมันถึงชั้นสามของร้านเลยนะคะ เพราะว่าก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายนะคะ ทุกครั้งเองน้ำจะไม่เคยถึงตรงนี้ นี่คือภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายของไทยและในเมืองท่าขี้เหล็กของเมียนมาค่ะ
ร้านดิวตี้ฟรีที่ฝั่งท่าขี้เหล็กของเมียนมา ซึ่งเป็นธุรกิจของคนไทย ไปเปิดร้านดิวตี้ฟรีที่นี่กว่า ยี่สิบ ปี ได้รับความเสียหายจากน้ำป่าไหลหลากบริเวณแม่น้ำสายอย่างหนัก เนื่องจากว่าตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำสาย เช่นเดียวกับร้านค้าในตลาดท่าล้อของเมืองท่าขี้เหล็ก รวมถึงบ้านเรือนประชาชนส่วนราชการของเมืองท่าขี้เหล็กก็ได้ความเสียหายอย่างหนักที่เห็นเป็นสภาพภายในร้านดิวตี้ฟรีของนางสาวผกายมาศเวียร่า ประธานหอการค้าแม่สาย และเป็นเจ้าของดิวตี้ฟรีในฝั่งท่าขี้เหล็ก ซึ่งนางสาวผกายมาศเปิดเผยว่าความเสียหายน่าจะไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านบาท เนื่องจากว่า น้ำป่าบริเวณริมแม่น้ำแม่สายครั้งนี้ได้เข้ามาจนถึงชั้นสาม และมีความรุนแรงทำให้กระจกแตก ข้าวของภายในแม้ว่าจะยกไปที่ชั้นสี่ ชั้นห้าแล้ว แต่ก็ยังเสียหายอย่างหนัก เห็นได้จากสภาพที่เห็นนั้นมีดินโคลนจนมาถึงชั้นสาม ซึ่งต่อเนื่องไปถึงบริเวณบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่บริเวณด่านตม.ของเมืองท่าขี้เหล็ก สภาพความเสียหายนี้ไม่ต่างกันกับร้านค้าของชาวเมียนมารวมถึงชาวอำเภอแม่สาย
ไอ้นี่คือชั้นชั้นหนึ่งใช่ไหมคะ
และขณะนี้เองกองขยะจำนวนมากรวมถึงดินโคลนก็มากองกันอยู่ที่หน้าร้านดิวตี้ฟรีนะคะ ที่แห่งนี้ก็เป็นจุดที่รับทั้งดินโคลนและ
ว่าน้ำมันขึ้นถึงชั้นสาม
กองขยะ ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูอีก
เนี่ยกระจกแตกหมดแล้ว
อืม
มาก เนื่องจากในฝั่งเมืองท่าขี้เหล็กเองบ้านเรือนของประชาชนก็
อันนี้คือสูงสุดในตั้งแต่พี่ตั้งร้านมานี่กี่ปีแล้วคะ
โอ้ย
ยังได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน
ครั้งแรกเนี่ยเป็นนับเป็นร้อยปีแล้ว
อืมคือคือหมายถึงว่าที่ที่ตรงอาคารตรงเนี้ยมันคือสูงที่สุดตั้งแต่พี่มาตั้งร้านตรงนี้ไหมกี่ปีแล้วยี่สิบ
อาคารนี้เป็นอาคารจำลองมาจากมาจากพระราชวังมันเดเลย์
ค่ะ
ก็เนี่ยดูสิ ดูข้างในสิ
อือฮึอันนี้ก็คือมีตรงชั้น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 หนึ่ง
ก็ เนี่ย อันนี้ชั้น อันนี้ชั้นสาม
ชั้นสาม
คือมันกระแทกมา
อ๋อน้ำจากทางนี้ทุกทิศทางทั้งหน้าทั้งหลัง
เนี่ย ที่ทางเลย รวมทั้งบนสะพานด้วย
อืมคือมากมากที่สุดตั้งแต่ที่ตั้งร้านตรงนี้อะนะปีไหนได้คะพี่
เห็น
ที่มาเปิดร้านตรงนี้
ยี่สิบกว่าปีเลย
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ดูสิ ตู้เย็นยังโดนทับเลย แรงขนาดไหนน้ำแรงมาก
อันนี้มันคือสึนามิเลยนะพี่ แต่ปกติถ้าน้ำมันท่วมอ่ะมันก็ไม่ถึงไม่เคยถึงนี่
ไม่เคยถึง เป็นประวัติ เป็นภัยพิบัติ ในประวัติศาสตร์เลย ไทยเมียนมา
อืม
ตรวจคนเข้าเมืองน่าจะเห็น เห็นผ่านพ้น
ซึ่งกองขยะและดินโคลนที่อยู่บริเวณริมน้ำนี้ก็ผ่านมากว่า สิบ วันแล้วไม่ยังไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ เนื่องจากว่ายังคงต้องรอฝนที่จะตกลงมาถึงจะวางแผนในการฟื้นฟู เราเข้าไปในเมืองท่าขี้เหล็กก็พบว่าทางการเมียนมาเองกำลังเร่งในการฟื้นฟูเมืองท่าขี้เหล็กโดยเฉพาะย่านเศรษฐกิจนะคะที่บริเวณวงเวียน แห่งนี้ก็เป็นจุดที่ได้รับความเสียหายหนักเช่นเดียวกันบ้านเรือนประชาชนทั้งสองฝั่งยังอยู่ในสภาพดินโคลนจมอยู่ในพื้นที่ที่ทั้งในถนนและตามซอยต่างๆ โดยทางการเมียนมามีการระดมรถแมคโครรถในการตักดินโคลนเข้ามาฟื้นฟูตามบ้านเรือนประชาชน แต่ก็ยังคงทำไปได้อย่างช้า เพราะว่าพื้นที่ความเสียหายหนักไม่ต่างจากในพื้นที่อำเภอแม่สายเลยทีเดียวก็จะเห็นได้ว่าชาวเมียนมาเองก็ต่างออกมาเพื่อที่จะหาซื้อของมีการข้ามไปฝั่งไทยบ้าง แล้วก็ในส่วนของบริเวณตามถนนก็ยังมีกองขยะมีรถที่จอดเสียหายจากน้ำท่วมอยู่ด้วยนะคะ ร้านค้าก็เริ่มกลับมาเปิดค่ะ แต่ก็เปิดท่ามกลางที่จะต้องมีการฟื้นฟูกันไปนะคะ ตามซอยก็จะเห็นนะคะว่ามีสภาพดินโคลนไม่ต่างจากฝั่งอำเภอแม่สายของไทยเช่นเดียวกันค่ะ นี่ก็เป็นสภาพภายในเมืองท่าขี้เหล็กนะคะ ทุกภาคส่วนทหารตำรวจของเมียนมาก็ตั้งศูนย์ในการช่วยเหลือ วันนี้ทางด้านของนางสาวผกายมาศก็มีการนำน้ำดื่มแล้วก็ข้าวไปมอบให้กับทางด้านของเจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวเมียนมาที่เป็นผู้ประสบภัยนะคะ ซึ่งก็ยังคงต้องการความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าในเมียนมาเองก็ได้รับความเสียหายอย่างหนักในหลายๆเมืองนะคะ ที่ยังเข้าไปไม่ถึงค่ะนี่ก็ทางการเมียนมาก็มีการเปิดศูนย์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเช่นเดียวกัน สภาพในท้องถนนนะคะ ก็เต็มไปด้วยดินโคลนอย่างที่เห็นค่ะ นี่นะคะ มองเข้าไปในซอยนั้นก็ลึกเลยนะคะ ก็เสียหายหมดค่ะ น้ำในแม่น้ำสายก็ทะลักเข้ามาท่วมในฝั่งของเมืองท่าขี้เหล็ก ดังนั้นในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาระหว่างเมืองท่าขี้เหล็กและเมืองแม่สายนั้นถือเป็นเมืองชายแดนที่มีเศรษฐกิจนะคะ การค้ากว่า ห้าหมื่น ล้านต่อปีค่ะ ประธานหอการค้าอำเภอแม่สายเองก็อยากที่จะให้ทางรัฐบาลไทยนั้นตั้งวอลลุ่มในการที่จะเริ่มวางแผนในการกอบกู้ เมืองแม่สายรวมถึงการกอบกู้ชายแดน
การค้าชายแดนของไทยและทางเมียนมาในพื้นที่แม่สายและท่าขี้เหล็ก เนื่องจากว่าการประเมินความเสียหายในพื้นที่น่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท ตอนนี้ในแง่ของการป้องกันไม่ให้มีการน้ำท่วมซ้ำก็มีการนำถุงแบ็คบิ๊กแบ็คมาวางไว้บริเวณ ริมแม่น้ำสายนะคะของทั้งสองฝั่งเพื่อไม่ให้น้ำนั้นเข้าเมืองไปซ้ำเติมพื้นที่เมืองที่กำลังมีการฟื้นฟูกันอยู่ค่ะ ซึ่งภายในตัวอำเภอแม่สายเองอย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้เต็มไปด้วยฝุ่นควันค่ะ เพราะว่ารถที่เข้าไป ตักดินโคลนตามซอยต่างๆ ก็วิ่งผ่านถนนพหลโยธินนะคะ ก็อาจจะทำให้มีฝุ่นคลุ้งไปทั้งเมืองและตามซอยต่างๆ ก็อยู่ในสภาพที่เห็นนะคะ แม้ว่าน้ำจะลดลงแล้ว แต่การฟื้นฟูเมืองยังเป็นงานใหญ่ที่ยังต้องรอนะคะ การฟื้นฟูทั้งในแง่ของถนนดินโคลนนะคะ ที่เห็นนะคะ แล้วก็บ้านของประชาชนก็ยังไม่ได้มีการล้างบ้าน เนื่องจากว่าน้ำประปายังใช้การไม่ได้นะคะ ก็มีได้บางส่วนแต่อาจจะไม่เพียงพอรวมถึงนี่แหละค่ะ การบรรทุกดินโคลน แล้วก็ขยะต่างๆในการฟื้นฟูเมือง จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการยกระดับแผนการฟื้นฟูนะคะ เพราะนี่อาจจะเป็นความเสียหายไม่ต่างจากเหตุสึนามินะคะ รวมถึงทางประธานหอการค้าแม่สายเองก็อยากให้รัฐบาลวางแผนในการที่จะ
โอเค
กอบกู้เมืองแม่สายทางด้านการค้าด้วยค่ะ
ถึงจาก เหตุน้ำท่วมเนาะที่อำเภอแม่สาย ซึ่งแน่นอนมันกระทบทั้งอำเภอแม่สายเองทั้งฝั่งท่าขี้เหล็กด้วย ตอนนี้ทางหอการค้าได้ได้ประเมิน เรื่องความเสียหายต่างๆ ได้พอเห็นภาพอะไรได้บ้างยังคะ
ตอนนี้นะคะก็คือเสียหายทั้งสองฝั่ง เพราะเราอยู่ชิดแม่ติดกับแม่น้ำสายนั้นธุรกิจของไทยที่อยู่ในเมียนมาธุรกิจเมียนมาอยู่ในฝั่งไทยก็คือเสียหายเป็นการเสียหายร่วมกันเนี่ยมองดูแล้วว่ามันเกินกว่าพันล้านแล้วค่ะตอนนี้ มันมากมายมหาศาลนะคะคือธุรกิจก็ต้องหยุด การค้าขายก็ต้องหยุด ตอนนี้ก็คือที่เราต้องเร่งทำให้เร็วที่สุดนั่นก็คือเอาคนออกมาจากพื้นที่ที่ยังติดอยู่ไม่ว่าที่บ้านเขาหรือจะติดอยู่ตามหลังคานะคะก็ เอาออกมาให้ได้ก่อนนะคะแล้วจากนั้นค่อยมาประเมินแต่ว่ามองดูแล้วนะมันหลายพันล้าน อย่างถ้าสองจังหวัดสองอำเภอเนี่ยคือแม่สายกับท่าขี้เหล็กเนี่ย มันก็เกือบเป็นหมื่นล้านเลยนะคะเพราะว่าบ้านเรือนเสียหาย รถแล้วก็ สินค้าเสียหายลอยไปกับน้ำหมดแล้วยังมีคนที่เสียชีวิตอีก จำนวนมากเลยนะคะที่ยังประเมินไม่ได้ว่ากี่คน ที่ลอยตามน้ำมาคือคนที่อาศัยอยู่ริมน้ำซึ่งออกซึ่งเอ่อออกกันมาไม่ทันติดอยู่ตามบ้านหรือติดอยู่ตามดินโคลนก็เยอะนะครับ แล้วก็มีที่เราไปเจอตักโคลนขึ้นมาก็มีร่างออกมาด้วยนะฮะอันนี้ก็หรืออย่างอันนี้ก็ต้องสำคัญมากก็คือเรื่องของท่อน้ำเพราะถูกน้ำพัด น้ำพัดพาฝาท่อก็เปิด เราเดินไปเสร็จแล้วหล่นไปในในท่อ อันนี้ก็ ต้อง ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าว่าขอความช่วยเหลือตรงนี้ โดยเฉพาะเรื่องของน้ำ น้ำบริโภคยังพอหาได้ แต่น้ำที่ใช้อาบใช้เพื่อจะชำระร่างกายหรือจะเข้าไปในทำธุระส่วนตัวห้องน้ำอย่างเงี้ย จำเป็นที่ต้องมีน้ำ นะคะจะก็ต้องชักโครกต้องใช้ได้ ห้องอาบน้ำต้องมีนะคะบางคนเนี่ยไม่ได้อาบน้ำตั้งกี่วัน
อืม
มีแต่เป็นน้ำโคลนทั้งนั้นเลยนะก็ขอขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรืออำเภออื่นๆจังหวัดอื่นๆที่ไม่ได้ ประสบภัยพิบัติอย่างนี้เนี่ยขอส่งมาช่วยด้วยนะคะ น้ำที่สำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน
อืม คือตอนนี้เราเราผ่านช่วงกู้ชีพแล้วใช่ไหมคะอันนี้ก็สิบสิบวันที่สิบเอ็ดละที่หลังจากเกิดเหตุการณ์แต่ว่าดูแล้วสภาพหลังน้ำลดนี่คือยังแบบ โอ้โห
โอ้โห
มันมันดูดูหนักหนา ยิ่งกว่าตอนน้ำท่วมอีก
เป็นที่เดียวในประเทศไทยนะคะไม่เคยเจอภัยพิบัติแบบนี้มาก่อนนะคะอย่างของแม่สายเนี่ยเจอทั้งคือน้ำที่มาจากฝั่งเมียนมาเองนะคะที่อยู่ในอำเภอจังหวัดลึกๆเข้าไปแล้วก็ใช้แม่น้ำสายหรือแม้กระทั่งจังหวัดอื่นๆที่ใช้แม่น้ำ เอ่อ ซึ่งแม่น้ำสายเนี่ยแยกมาจาก แม่น้ำสารวินนะคะแยกมาแล้วก็เข้าที่ประเทศไทยที่ตรงเอ่อ เขาเรียกว่าตรงจุดนั้นก็คือจุดที่เข้าประเทศไทยมีทั้งดินโคลนมีทั้ง ไม้ซุงขนาดใหญ่นะคะหัวฝายนะคะตรงนั้นจุดนั้นเรียกว่าหัวฝายแล้วก็บ้านเรือน ธุรกิจของประชาชนที่อยู่ในพื้นแม่พื้นที่แม่สายเนี่ยก็พังยับเยิน เพราะเป็นอาคารชั้นเดียวทั้งนั้นอยู่ในเขตอาคารชั้นเดียว
อืม
แล้วก็ รถมอเตอร์ไซค์เป็นคันๆรถ
อืม
ปิกอัพรถอะไรเนี่ยคว่ำเป็นคันๆเลยคือความแรงของน้ำนี่มาแรงมากแล้วน้ำจากบนเขา น้ำจากบนเขาก็คือไม่ว่าจะเป็นผาหมีผาผาฮีอะไรทั้งหมดนี่นะคะน้ำจากบนเขาเนี่ยก็ลงทะลักกันเข้ามาจำนวนมากทำให้
อืม
แม่น้ำสายทำให้อำเภอแม่สายหรืออำเภอท่าขี้เหล็กเนี่ย ก็คือกลายเป็นแหล่งที่รับน้ำ
อืม
และรับเอ่อของที่เศษเอ่อทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
อืม
ตู้เย็นขนาดตู้เย็นขนาดใหญ่ยังล้มเลยนะคะ นั่นก็เป็นภัยพิบัติที่ ไม่ใช่น้ำเอ่อเป็นภัยพิบัติจริงๆ
อืม
ไม่เคยเจอ
ยิ่งกว่าเหมือนสึนามิอะถ้าคิด
นี่อ่าใช่ค่ะสึนามิสึนามิเลยก็ว่าก็ได้นะคะ มีผู้ใหญ่ที่อายุเกินเก้าสิบกว่าปีเนี่ยก็ยังบอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมาในชีวิตยังไม่เคยเจอเรื่องอย่างนี้นี่เป็นครั้งแรกนะคะ
อืม ดังนั้นคือตอนนี้เรื่องของการฟื้นฟูคิดว่าต้องยกระดับเลยไหมคะเพราะว่ามันเหมือนภัยสึนามิที่รุนแรงมากการฟื้นฟูมันไม่ใช่แค่เรื่องของการจ่ายเงินเยียวยากับแจกถุงยังชีพแล้วแต่มันต้องทำมากกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถนนหนทางสะพานขาด สะพานขาดสะพานที่จะเชื่อมต่อไปถนนสายขาด เต็มไปหมดเลยนะคะ อย่างนี้ ก็ยังดีก็ต้องขอขอขอบคุณกองทัพไทยด้วยนะคะ ที่ส่งทหารทหารบกทหารเรือทหารอากาศมาช่วยกันเยอะมากเลยฮอนี่ก็บินกันเต็มหมดนะคะหย่อนอาหารให้กับคนที่ติดอยู่บนหลังคา
อืม
เออบางคนไม่ได้กินข้าวมา สามสี่ วันก็มี
อืม
ก็ยังได้จาก เอ่อกองทัพอากาศเออกองทัพไทยนะคะ ที่มาช่วยกันตรงนี้
ค่ะ
ก็ขอขอขอบคุณแต่อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ถึงฟื้นฟู
อืม
เพราะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นเจ้าหน้าที่ที่ จากกองทัพไทยเนี่ยเขาอยู่ในเหตุการณ์เห็นสภาพความเป็นอยู่
อืม
และบุกเข้าไปถึงจุดที่เอ่อจุดที่เป็นภัยพิบัติบุกเข้ามาก็เยอะนะคะ
ค่ะ อืม อย่างตอนนี้ผ่านมาสิบวัน
อ่าแล้วก็ยังมีพวกจิตอาสาก็มากันเยอะนะคะ ทั้งเคเยาวราชแล้วทั้งเอ่อ ของ อะไรนะ
ค่ะ สุราษฎร์ค่ะ
อ่ามากันเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งก็มีอุปกรณ์ครบในการที่จะเข้าไปกู้ภัย
ค่ะ อืม
เกษมเกษมราชเกษมราชเกษมราชนี่ก็มีอุปกรณ์เยอะมากเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความชำนาญมีความคล่องตัวนะคะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณด้วยทั้งสภากาชาดไทย
รอบนี้นี่ก็ยิ่ง อืม
นะคะ ที่ช่วยกันขณะนี้นะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันนะคะ
อืม
รอให้ถึงจุดสุดท้ายคือให้ถึงฟื้นฟูเพราะคนที่เข้ามาทางนี้เขาจะเห็นเหตุการณ์เห็นทุกอย่างทั้งหมด
ค่ะ อืม คิดว่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนหนึ่งถึงสองเดือนไหมคะ
เป็นเดือน เป็นเดือนอยู่แล้ว และพื้นที่พื้นที่นี้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ
ค่ะ
เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ เพราะว่าเราก็เป็นในแถบนี้เราก็เป็นคนที่นำรายได้เข้าประเทศไทย เป็นปีหนึ่งหลายหมื่นล้านนะคะ
อืม ค่ะอืม
เป็นแสนล้านนะคะ ปีต่อปีนะคะ
ต่อปีประมาณเท่าไหร่นะคะ เฉพาะแม่สาย
ก็เฉพาะแม่แม่สายนี่ก็เกินกว่า ห้าหมื่นล้านนะคะเพราะเรามีทั้งส่งออกแล้วยังส่งออกแล้วยังมีงานที่ที่มีที่ทางเมียนมาเองก็เข้ามาใช้บริการเราไม่ว่าด้านสาธารณสุข
ค่ะ ค่ะ
ด้านการศึกษา ด้านเอ่อแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอยในที่นี้นะคะ
อืม เห็นทางฝั่งท่าขี้เหล็กนี่ก็คือเสียหายมาก น่าจะ ไม่ต่างจากแม่ที่แม่สายเลย
พอ พอๆกับทางแม่สายเลยนะคะ ถ้าขี้เหล็กเมื่อกี้ก็คุณแยมก็ไปเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าความเสียหายมากมายขนาดไหน กู้ภัยของเขาก็ต้องพยายามที่จะทำทั้งกองทัพด้วย
อืม
ต้องวิ่งเข้ามาในพื้นที่กันระดมเข้ามาในพื้นที่
อืม
เพื่อจะ ช่วยกันฟื้นฟูนะคะ
ธุรกิจร้านค้าอย่างพี่ติ๋มก็มีธุรกิจอยู่ในฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ โอ้โหวันนี้ อืม ไม่หนีอ่ะ ทั้งทั้งพังเสียหายกระจกแตก ซุงมากระแทกกระจก แตกแล้วก็ก็ประเมินก็น่าจะ สี่ห้าสิบล้านได้นะคะ อาคารก็ต้องซ่อมแซม แต่ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรมาก เพราะว่า ข้างข้างตรงพื้นน้ำก็ไม่มี ตรงพื้นก็มีเศษกระจกเศษอะไรเต็มไปหมดเลย
ค่ะ แล้วก็โคลน
อันก็ อันตรายสำหรับการที่จะเข้าไปกู้
อืม
แล้วอย่างนึงที่บอกก็คือเรายังขาดเรื่องของน้ำ
อืม อืมเรียกว่าครั้งนี้น่าจะหนักกว่าตอนกู้ภัยถ้ำหลวงหลายสิบเท่า
โอ้ยถ้ำหลวงก็คือการกู้เอาเด็กออกมา แต่อันนี้มัน
กู้เมือง
เดือดร้อนกันทั้งเมืองนะคะ สองเมืองด้วย แล้วก็เมืองที่ใกล้เคียงทั้งหมด ก็เดือดร้อนกันหมด
อืมที่บอกตัวเลขความเสียหายทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาทนี่ไม่ไม่เกินจริงเลย
ใช่ ต้องเป็นหมื่นล้านอยู่แล้ว เพราะว่าดูบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายเนี่ย แม้กระทั่งธนาคารก็ยังต้องกู้ เอกสารหายหมดเพราะน้ำเข้ามาเร็วมาก
อืม
ธนาคารหลายธนาคารที่อยู่ติดใกล้อยู่ตรงชายแดนเนี่ย ก็ต้องปิดตัวเป็นแถว
ค่ะ อย่างนี้มาตรการในการฟื้นฟูจากรัฐบาลที่เราอยากจะคาดหวังเป็นแบบ step เป็น step อย่างตอนนี้ค่ะมันอาจจะต้องเร่งเรื่องของการกู้บ้านอะไรกันก่อนแต่หลังจากนี้ค่ะการกู้เศรษฐกิจในแม่สายอะค่ะคิดว่าต้องเตรียมการไว้เลยรองรับเลยไหมคะเพื่อความรวดเร็ว
เอาคนที่ เกี่ยวข้องแล้วก็มีประสบการณ์ในเรื่องของตรงนี้มาคุยกัน นะคะ มาคุยกันแล้วก็มาดูว่ามันเป็นยังไง คุณ อยู่แต่ในเมืองมันไม่ได้ คุณต้องมาดูเหตุการณ์ตรงนี้ของจริงที่นี่
อืม
เราเป็นคนที่ทำรายได้เข้าประเทศชาติเยอะมาก ตรงจุดนี้นะคะ ทำรายได้มากมายมหาศาล ไม่ใช่แค่แม่สาย
อืม
ห้างร้านค้าบริษัทต่างๆที่อยู่ในแม่สายเนี่ย เราก็ส่งออกไปจีนด้วยนะคะ ไปจีนไปลาวไปเมียนมา นั่นก็คืออย่านิ่งเฉย ปล่อยให้เราเผชิญชะตากรรมแบบนี้ได้ยังไง รัฐบาลทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ ทำให้ไม่คนส่งคนที่เกี่ยวข้อง อันนี้เป็นความเสียหายระดับประเทศระดับชาติ เสียหายทั้งบ้านเมืองประชาชน แล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจด้วย
เราไปสำรวจนะคะในหมู่บ้านต่างๆนะคะที่เกิดเหตุน้ำท่วมหนักไม่ว่าจะเป็นที่บ้านไม้ลุงขนบ้านเกาะหวายหมู่บ้านปิยพรนะคะก็ ต่างฝ่ายต่างที่กำลังเร่งฟื้นฟูกันนะคะแต่สภาพนั้นเสียหายอย่างหนักอาจต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ ฐปณีย์ เอียดศรีไชย The Reporters รายงาน